สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2565 กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมีนค่ะ คนลัคนาราศีมีนเนี่ยนะคะดาวเจ้าเรือนตัวตนของเขาคือดาวพฤหัสค่ะ ดาวพฤหัส ได้ตำแหน่งเกษตรแล้วก็กุมลัคนาอยู่เนี่ยนะคะก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยมีพลังชีวิต ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะคะที่ผ่านมาเพราะว่าดาวเจ้าเรือนตัวตนของเขาเนี่ยเป็นเกษตรเนี่ยนะคะแล้วก็อยู่ในเรือนตัวเองยังไงก็มีความมั่นคง มีความประสบความสำเร็จอยู่แล้วเวลาจะทำอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะราบรื่นเข้มแข็งแต่ทีนี้เนี่ยนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะตอนนี้ยังโคจรแบบไม่ค่อยปกตินะคะพักองศาอยู่ จะโคจรแบบดีขึ้นนะคะก็หลังวันที่2ธันวาคมเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะ ถ้ามีปัญหาอะไรหรือติดขัดอยู่หรือไม่ค่อยราบรื่น มีอุปสรรคอยู่ ก็อาจจะ แก้ไขอะไรอาจจะค่อยๆทำค่อยๆคิดไปนะคะหรือว่าบางทีเรารอคอยความแบบเหมือนความก้าวหน้า การพัฒนาอะไรเนี่ยมันก็ยังเชื่องช้าอยู่ยังไม่ค่อยเป็นไปดังที่เราคิดแล้วก็ยังไม่ค่อยได้ประสบความสำเร็จได้ดีเท่าที่ควรนะคะก็ต้องรอกันอยู่แต่ในเดือนตุลาคมเนี่ยนะคะยังมองเห็นจังหวะดีๆโอกาสดีๆได้อยู่เนี่ยนะคะ ตั้งแต่วันที่3ตุลาคมไปเนี่ยนะคะ จะเห็นได้ว่ามีดาวพุธเนี่ยนะคะเขาโคจรเข้ามาสู่เรือนตัวเองเลย ซึ่งก็เป็นเรือนปัตตนินะคะแล้วพุธได้ตำแหน่งเกษตรได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยนะคะเล็งลัคนาอยู่เนี่ย โดยรวมแล้วแล้วก็เห็นแล้วว่าต้องให้ผลดีเกี่ยวกับด้านคู่ครองด้านหุ้นส่วนคู่สัญญาได้แน่นอน และอีกทั้งดาวพุธดวงเนี่ยนะคะก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วย ส่งผลดีค่ะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ย มีโอกาสที่ทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จ โดยรวมแล้วเนี่ยตั้งแต่ วันที่3ตุลาไปเนี่ยนะคะก็จะมีดาวศุกร์ ดาวพุธแล้วก็มีดาวอาทิตย์ อยู่ซึ่งดาว3ดวงเนี่ยนะคะเขาจะเป็นดาวที่เป็นคู่มิตรกัน ดาวอาทิตย์ร่วมกับดาวพุธก็เป็นดาวคู่ปัญญาอาทิตย์ร่วมกับดาวศุกร์ก็เป็นดาวคู่สมพลให้ผลดีนะคะให้ผลดีอยู่ถึงแม้ว่าดาวทั้งสองดวงนี้อาจจะมาจากภพเสียด้วยนะคะเพราะว่าดาวอาทิตย์ส่วนหนึ่งก็เป็นดาว เจ้าเรือนอริดาวศุกร์ส่วนหนึ่งก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ก็อาจจะมีอะไรปัญหามีอะไรเข้ามาบ้างแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเอาอยู่ค่ะก็คือแก้ไขปัญหาไปได้ ได้อยู่นะคะเพราะว่ายังได้ตำแหน่งดาวที่ดีอยู่ แต่จังหวะที่เราควรจะต้องระมัดระวังเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์คนราศีมีนนี่พูดเรื่องความรักความสัมพันธ์ก่อนเลยก็ได้ก็คือ ช่วงที่ ดาวปัตตนิความจริงแล้วเนี่ยนะคะดาวศุกร์เนี่ยย้ายเข้าสู่เรือนมรณะนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังแล้วนะคะก็คือเป็นช่วงที่วันที่21ตุลาเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยเขาโคจรเข้าสู่เรือนมรณะละเพราะว่าดาวศุกร์ก็เป็นดาวที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เช่นกันนะคะ ความรักอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจละนะคะแต่ดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนปัตตนิก็ใช่ว่าจะได้มาตรฐานดีนะคะเพราะว่าศุกร์ที่อยู่ในราศีกันก็ได้ตำแหน่งเป็นนิจอยู่แล้วเนี่ยความรักก็คือยังไม่ได้เข้าอกเข้าใจกันเท่าที่ควรนะคะยังมีปัญหากันอยู่นะคะ อาจจะ นิดๆหน่อยๆหรือติดๆขัดๆแล้วแต่บางคู่นะคะแต่เมื่อดาวศุกร์เนี่ยย้ายเข้าสู่เรือนมรณะอันนั้นก็ศุกร์ก็ไม่ได้ ให้ผลดีเท่าที่ควรเช่นกันนะคะแล้ว ดาวศุกร์ก็ยังอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ซึ่งย้ายมาก่อน ก็คือย้ายตั้งแต่วันที่18ตุลาเนี่ยนะคะ อาทิตย์กับศุกร์เป็นคู่สมพลก็จริงแต่อยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะคะก็ยังมองเห็นว่า ถึงแม้ความรักมันจะประคับประคองไปนะคะแต่ว่าความสุขความสมหวังก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อยนะคะแล้วก็มีดาวราหูเล็งอีกเนี่ยนะคะซึ่งราหูก็เป็นดาวบาปเคราะห์เล็งเข้ามาก็ไม่น่าจะให้ผลดีเท่าที่ควรนะคะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์และเมื่อถึงวันที่23ตุลาดาวเจ้าเรือนปัตตนิค่ะย้ายเข้าสู่เรือนมรณะ ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยเพราะว่าเมื่อดาวพุธย้ายเข้ามาสู่เรือนมรณะดาวพุธเป็นศัตรูกับดาวราหูอีกนะคะก็ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องความรักความสัมพันธ์ดีๆระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งด้วยนะคะ อาจจะไม่เข้าอกเข้าใจกันกับคู่รักของเราหรือหุ้นส่วนคู่สัญญาได้อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างสูงนะคะก็อยากจะบอกไว้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีมีนทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินกัน การเงินเนี่ยนะคะ ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระคือดาวอังคารนะคะและก็ย้ายเข้าสู่เรือนสหัชชะใช่ไหมคะที่ผ่านมา พอวันที่3ตุลาเนี่ยเขาย้ายค่ะย้ายเข้าสู่เรือนพันธุ การเงินคุณเนี่ยนะคะดูแล้ว เริ่มมีความสบายใจมากขึ้น เริ่มมีความคล่องตัวมากขึ้นนะคะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะที่อยู่ในเรือนสหัชชะได้ตำแหน่งเป็นประค่ะคือคาดหวังเรื่องการเงินเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้คือเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ ก็เป็นลักษณะที่อ่อนกำลังและยังอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูด้วยเลยเป็นช่วงที่การเงินเนี่ยอาจจะรายจ่ายเยอะนะคะ แล้วก็ รายรับเนี่ยคาดหวังไม่ค่อยได้อีกเนี่ยนะคะมันก็เลยกระท่อนกระแท่นหน่อย แต่หลังวันที่3ตุลาเนี่ยค่อยฟื้นตัวนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ยังจะต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงินอยู่เนี่ยนะคะเพราะว่าดาวราหูเนี่ยยังเบียนอยู่ในเรือนกระดุมพระอยู่นั่นเองนะคะอันนี้ก็ฝากไว้แต่โดยรวมแล้วเดือนนี้ก็น่าจะฟื้นตัวหน่อยแล้วนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาหรือข้องใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองนะคะทีนี้มาพูดเรื่องการงานกัน ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัส เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ก็คือดาวเจ้าเรือนราศีธนูเนี่ยนะคะเข้ามากุมลักษณ์เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนที่ มีงานเข้ามาอยู่กับตัวไม่ได้ว่างงานนะคะก็คือมีงานตลอดแล้วก็ งานก็ค่อนข้างดีค่อนข้างมั่นคงนะคะแต่อาจจะ drop ไปบ้างช่วงนี้เพราะว่าดาวพฤหัสโคจรไม่ปกติก็เหมือนที่ กล่าวไว้นะคะโคจรแบบพักองศาอยู่ ก็เลยทำให้คาดหวังความก้าวหน้าเกี่ยวกับการงานอาจจะไม่ค่อยได้เต็มร้อยนะคะ หลังวันที่2ธันวาเนี่ยก็จะเห็นเด่นชัดว่าดีขึ้น แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะคะในเดือนนี้ การงานก็จะมี การกระเตื้องขึ้นนะคะเพราะว่ามีดาวพุธเป็นเกษตรเป็นมหาอุดเนี่ยเล็งอยู่นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ปลายเดือนไปเนี่ยนะคะอาจจะ drop ลงไปบ้างแต่ว่าโดยรวมก็คือดีอะค่ะเพราะว่าดาวพฤหัสยังไงก็ถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์แล้วก็ยังให้คุณอยู่แล้วก็กลุ่มลัคนาคุณอยู่ด้วยเป็นดาวเจ้าเรือนการงานคุณนะคะยังไงคุณก็ยังมีทิศทาง ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการงานอยู่นั่นเองนะคะแต่ก็ต้องรอการพัฒนาการก้าวหน้าเข้าไปแค่นั้นเองนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มองเห็นสำหรับเรื่องการงานการเงินและก็ความรักของคนลัคนาราศีมีนนะคะฝากไว้เป็นแนวทางฝากไว้ให้คิดเป็นไกด์ไลน์ในการใช้ชีวิตในเดือนตุลาคมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ